คลิปติดแดงติดเหลืองแก้ยังไงไปดูกันครับ ครับผมอันดับแรกนะครับเราก็เข้ามาที่ช่อง YouTube ของเราปกติเลยนะครับผม เข้ามาที่โทรศัพท์มือถือหรือที่คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับหลังจากนั้นให้เข้าไปที่ส่วนของช่องของเรานะครับผม เนี่ยช่องของเรามาแล้วนะครับ ทุกคนน่าจะเข้าได้นะครับแล้วก็ให้เลือกไปที่ YouTube Studio นะครับผมสามารถใช้ได้ทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์นะครับแต่ถ้าเป็นมือถือก็ต้อง มีการตั้งค่าให้เป็นเปิดผ่านเบราว์เซอร์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับผมหลังจากนั้นไปที่เมนูฝั่งซ้ายเนื้อหานะครับผมกดเข้าไปเลยครับผม ตรงนี้นะครับผมเราก็จะไปดูส่วนที่ที่ติดลิขสิทธิ์นะครับของผมจะเป็นส่วนของการถ่ายทอดสดนะครับผมหลังจากนั้นเราก็มาสังเกตนะครับว่าตัวไหนที่ติดลิขสิทธิ์ก็จะเป็นรูปดอลลาร์สีแดงนะครับแล้วก็เลือกคลิปคลิปนี้นะครับผมทำการ เลือกข้อมูลนะครับผมสังเกตเลยนะครับผมจะเป็นรูปดอลลาร์เหรียญเงินสีแดงนะครับผมอพอเลือกได้ปุ๊บนะครับเราก็มาทำการเลือกหัวข้อแก้ไขข้อมูลคล้ายๆรูปดินสอตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลยครับผม หลังจากนั้น เราก็เลื่อนลงมาดูนะครับในส่วนขวามือนะครับมันก็จะมีคำว่า ลิขสิทธิ์อยู่นะครับหรือว่าข้อจำกัดตรงนี้นะครับผมผมวงกลมให้ดูแล้วนะครับอ พอชี้ไปปุ๊บนะครับมันก็จะมีรายละเอียดโชว์ขึ้นมานะครับเราสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับเพื่อทำการแก้ไขข้อมูลนะครับผมอ่ะกดเข้าไปเลยครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะ เข้ามาในส่วนของ คลิปวิดีโอส่วนที่ติดลิขสิทธิ์นะครับมันก็จะมีการประมวลผลเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับผม เราก็จะเห็นว่าอ๋อส่วนไหนที่ติดลิขสิทธิ์ก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมของผมนี่มีเพลงนะครับผมเป็นเพลงภาพถ่าย นะครับผมมันก็จะแจ้งนะครับแล้วก็มีรายละเอียดนะครับบอกว่าไม่มีผลกระทบต่อช่องของเรานะ เราตั้งแบบสาธารณะแล้วก็ตรงส่วนสีแดงๆตรงนี้แหละที่เราจะแก้ไขนะครับก็คือไม่มีสิทธิ์ในการสร้างรายได้นะครับผมอ่ะติดลิขสิทธิ์เพลงเพลงนี้อยู่นะครับเพลงภาพถ่ายทีนี้เราจะทำการแก้ไขยังไง นะครับผม ให้เราทำการ ดูว่ามีเพลงกี่เพลงที่ติดลิขสิทธิ์นะครับผมถ้ามีหลายเพลงก็ต้องทำเหมือนเดิมซ้ำนะครับผมอ่า อันนี้มีแค่หนึ่งเพลงนะครับมันก็จะบอกรายละเอียดไปเราก็ทำการเลือกการดำเนินการได้เลยนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ อ่าตรงนี้สำคัญมากนะครับ ครับผมส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นส่วนของรายการดำเนินการที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็จะมีอยู่สี่ส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะมีส่วนแรกก็คือตัดส่วนนี้ออกไปเลยนะครับ ส่วนที่สองก็คือ อาสามารถ เปลี่ยนเพลงได้เลยนะครับ ในช่วงที่มีลิขสิทธิ์นะครับผม และส่วนที่สามก็คือปิดเสียงเพลงนี้ไปเลยนะครับผมเป็นใบ้ไปเลยในส่วนนี้นะครับ และก็อีกส่วนท้ายสุดนะครับ สามารถโต้แย้งได้ถ้าเกิดว่าเรามีสิทธิ์ในการใช้เพลงเพลงนี้นะครับผมก็จะมีอยู่สี่ สี่ส่วนด้วยกัน แต่ส่วนมากแล้วก็เราจะทำอยู่แค่ สาม ส่วนด้านบนนะครับ ผมก็เราก็ไม่น่าจะไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงนั้นไว้นะครับ ตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างการเปลี่ยนเพลงนะครับผมแล้วก็ทำการเลือกนะครับมันก็จะเป็นสีทึบๆอันที่เราเลือกนะครับผม เลือกนะครับผมแล้วก็ด้านขวาล่างนะครับผมเห็นไหมฮะก็จะมีปุ่มถัดไปนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับผม เมื่อเรากดถัดไปนะครับ เครื่องก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะโชว์ว่าจุดไหนนะครับที่ติดลิขสิทธิ์อยู่ส่วนไหนนาทีไหน นะครับผมแล้วก็มีรายการเพลงของ YouTube นะครับผม ที่เตรียมไว้ให้เราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเอาไปเปลี่ยนณส่วนที่เป็นสีแดงตรงนี้นะครับผมแต่เน้นย้ำนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมลองเพิ่มตัวอันนึงเนาะอ่ะผมเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับแต่ยังเป็นสีแดงอยู่ เนื่องจากว่า ระยะเวลาของเพลงเนี่ย มันไม่พอกับส่วนที่ติดลิขสิทธิ์นะครับผมนำออกไปแล้วผมก็จะไปเอาในส่วนที่มีระยะเวลาเกินเวลาตรงนี้นะครับอันนี้สามนาทีกดเพิ่มปุ๊บ เห็นไหมครับ สีแดงหายไปแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นสีเทาแทนก็แสดงว่าสามารถใช้เพลงนี้ได้นะครับมันคลุมตรงนี้เลยนะครับอพอเสร็จปุ๊บก็ทำการกดบันทึกได้เลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้กดบันทึกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปนะครับผมในกรณีที่เราถ้าเราไม่เปลี่ยนเพลงนะครับทำเช่นเดียวกันนะครับผมกดดำเนินการแล้วก็เข้ามานะครับผมจะเลือกเป็นตัดส่วนนี้ออกไปเลยนะครับผมก็กดเลือกนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเครื่องก็จะประมวลผลเช่นเคยนะครับผม เราก็จะ มันก็จะโชว์นะครับว่าส่วนไหนที่เราจะต้องตัดออกไปแล้วเราก็กดปุ่มถัดไปแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไม่ได้เลือกอะไรเพราะว่าเขาจะตัดส่วนนี้ทิ้งออกไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ยกเลิกนะครับผมเพื่อที่จะไปดูตัวถัดไปนะครับ ครับผมส่วนท้ายสุดนะครับผมก็จะเป็นส่วนปิดเสียงเพลงนะครับผมพอเราเลือกปุ๊บนะครับก็กดปุ่มถัดไปนะครับผมก็จะมีอยู่สองส่วนให้เราเลือกนะครับผมส่วนแรกก็คือ ปิดเสียง เพลงที่เล่นนะครับขณะขณะที่ เราใช้งานอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คือปิดเฉพาะเสียงเพลงนะครับเสียงคนก็ยังอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเลือก ปิดทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าเสียงคนอาจจะยังไม่มีคุณภาพดีเท่าที่ควรนะครับผมผมก็เลือกที่จะปิดทั้งหมดเลย นะครับผมก็ทำการกดปิดเสียงนะครับผม กดเลยนะครับอันนี้ผมกดไปแล้วนะครับผม ทีนี้เครื่องมันก็จะประมวลผลนะครับผมตรงเมนูที่เรียกดำเนินการเนี่ยจะหายไปแล้วนะครับเพราะว่าเราได้แก้ไขแล้วแต่ ต้องรอให้มันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับผมซึ่ง ตัว YouTube เองเนี่ยก็จะทำการประมวลผลเราสามารถออกจากหน้านี้ได้เลย นะครับผมเพื่อที่จะ ให้ YouTube ทำการประมวลผลนะครับประมาณสักพักใหญ่หนึ่งนะครับผมแล้วเราถ้าเราเข้ามาใหม่เนี่ย ในส่วนนี้ก็จะหายไปนะครับผมเราสามารถที่จะกดย้อนกลับไปนะครับผมแต่อย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมมันก็ยังคงติดเป็นสีแดงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเนื่องจากว่าเราเพิ่งทำเครื่องก็เลยยังไม่ประมวลผลเสร็จเรียบร้อย นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสักพักหนึ่งก็น่าจะเป็นสีเขียวปกตินะครับในกรณีที่เราไม่ต้องการที่จะลบคลิปนี้ออกไปนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละท่านนะครับต้องการที่จะแก้ไข อย่างที่ผมแจ้งไปสักครู่หรือ อยากที่จะลบคลิปออกไปเลยก็ได้นะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม